สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการอ่านหนังสือในคู่มือสะกดใจคน อี พี ที่ ยี่สิบสาม กับเรื่องความผิดพลาดอันดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำในชีวิต และเป็นความผิดพลาดร้ายแรงที่สุดของนักพนันด้วย นะครับผม อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดติดตามและรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ในช่องอ่านหนังสือด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ไม่ได้มาอ่านหนังสือให้คุณผู้ฟังได้ฟังเกือบจะหนึ่งเดือนแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ อ่าไม่ได้มาอ่านหนังสือให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ก็มาลงคลิปให้ฟังแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ติดภารกิจทำงานนะครับผม งานอื่นที่มีรายได้ก็ไปเป็นไรเดอร์นะครับผมของค่ายหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ในการอ่านหนังสือก็สามารถ สนับสนุนได้นะครับ ขอสวัสดีคุณอมรรัตน์ด้วยนะครับ โอเคไหม
ไม่ให้สัญญาณอะไรเลยเหรอคะ
ฮะก็ก็จะอ่านให้ฟังแล้วนะเพราะว่าอัดคลิปเปิดไปแล้วนะครับ ก็คุณอมรรัตน์เข้ามากลางพอดี ครับ ความผิดพลาดอันดับหนึ่งนะครับ ที่คนส่วนใหญ่มักทำในชีวิต และเป็นความผิดพลาดร้ายแรงที่สุดของนักพนันด้วยนะครับ วิธีเล่นพนันและวิธีการใช้ชีวิตของคนแต่ละคนมักเป็นไปในทิศทางเดียวกันเสมอ เพราะว่าชีวิตก็ประกอบขึ้นจากการตัดสินใจและการพนันที่ต่อเนื่อง การตัดสินใจที่เสี่ยงและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมามักเป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน คนจำนวนมากทำผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนด้วยตัวอย่างของการพนัน บ่อนคาสิโน อาจทำรายได้จากการพนันไพ่แบล็กแจ็คและบาคาร่าเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่บางเกมสามารถสร้างรายได้ให้กับบ่อนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับทักษะความชำนาญของนักพนันว่ามีมากน้อยแค่ไหน นั่นจึงไม่แปลกนะครับว่าในแต่ละวัน นักพนันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นฝ่ายขาดทุนนะครับบ่อนคาสิโนเกมการพนันเขาออกแบบมาเพื่อให้เจ้ามือชนะอยู่แล้ว เล่นยังไงก็เสียเงิน นะครับผม ตลาดหุ้นสามารถเคลื่อนไหวได้แค่สองทิศทางคือ ดัชนีพุ่งขึ้นหรือดิ่งลง นะครับ ภูมิปัญญาโบราณกล่าวไว้ว่าคุณมีโอกาสชนะหรือแพ้อยู่เท่าๆกัน แต่กระนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เล่นหุ้นในแต่ละวันด้วยตัวเองเพียงลำพังกลับขาดทุนในระยะยาว เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย นั่นเป็นเพราะกลยุทธ์ที่พวกเขาใช้นั่นเอง นะครับ
อืม
นี่ตัวอย่างให้ฟัง นักพนันก่อ นักถอนทุนคืนนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักพนันกอเป็นประจำคือ เขาพนันเงินสิบเหรียญแล้วเสีย เขาพนันอีกสิบเหรียญแล้วก็เสียอีกนะครับ
อืม
แล้วก็เสียอีก ตอนนี้เขาพนันยี่สิบเหรียญแล้วก็เสียอีก จากนั้นเขาพนันสามสิบเหรียญแล้วก็เสียอีก เขาเพิ่มวงเงินพนันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเริ่มเสีย เขาพยายามที่จะถอนทุนคืนให้หมด เขาพยายามให้ได้เงินกลับคืนมาทั้งหมดด้วยการพนันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อชดเชยกับเวลาที่เขาต้องสูญเสียไป นักพนันขอชายผู้ต่อสู้กับตัวเองย่อมล้มเหลว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักพนันขอเป็นประจำก็คือ เขาพนันเงินสิบเหรียญแล้วเสีย เขาพนันอีกสิบเหรียญแล้วก็เสียอีก หลังจากนั้นเขาเริ่มวางเดิมพันน้อยลงเหลือแค่ห้าเหรียญ นี่เป็นแผนการที่ดีหรือเปล่า ไม่เลย เพราะว่าเขาจะไม่รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จเลยถ้าชนะ เขาจะรู้สึกว่าเขาน่าจะวางเงินพนันหนักมากกว่านั้น แต่ถ้าเขาเสียเขาก็ยังคงเสียอยู่ดี นอกจากนั้นเขายังแอบดีใจอยู่ลึกๆที่เขาเสียในครั้งนี้ อืม มันเสียน้อยเสียน้อยเสียน้อย เออ เพราะเขาจะสามารถให้เหตุผลกับตัวเองได้ว่าการลดวงเงินพนันเป็นการกระทำที่ถูกแล้ว มันรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น นักพนันมันจะรู้สึกเนาะ โอ้ถ้าถือเลขเนี่ยสักให้สื่อหลายกว่านี้มันปะ
อืมอืม
เออ แบบนี้มันนี่พอซื้อหน่อยๆเสียโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเสียสักนิดนึงบ่เป็นหยังแน่ก็ดีใจอยู่บ่ได้เสียหลายนั่นเด้เบิ่งซั่นเด้ซื้อเลขคือกันนั่นแหละเก้าเก้าเก้า
เสีย อืม อืม
เก้าเก้าเจ็ดอะไรล่ะสุดยอดไปเลยหวยในตำนานดังทั่วประเทศออกข่าวโหนกระแสด้วย
อืม
<laughs> แล้วถ้าเรานะครับเป็นฝ่ายชนะบ้างล่ะ
อืมอืม
อีกเหตุผลหนึ่งที่บ่อนคาสิโนติดโคมไฟระย้าทำด้วยหินอ่อนมูลค่านับล้านดอลลาร์ไว้ที่บริเวณล็อบบี้ไม่ได้เพียงเพราะได้รับการสนับสนุนจากรัฐแต่นั่นเป็นเพราะนะครับแต่เพราะนั่นจะช่วยให้นักพนันไม่รู้ตัวเองนะครับว่าควรหยุดเล่นเมื่อใดนะครับอืมจะทำให้นักพนันไม่รู้ตัวเองนะครับไม่รู้ตัวนะครับว่าเราควรจะหยุดเล่นตอนไหนยิ่งคุณเล่นนานเท่าใดก็จะเป็นผลดีกับทางบ่อนพนันมากขึ้นเท่านั้นนะครับเมื่อเงินของคุณหมดคุณจึงจะหยุดใช่เวลาเงินหมดมันถึงจะหยุดเด้เล่นไปได้สมมติมีเงินล้านหนึ่งไปเล่นโอ้ได้สองล้านโอ้ได้สามล้านอ่าอ่าเล่นเบาๆเล่นเบาๆโอ้เสียนิดนึงเสียนิดพอกลับมาอยู่หนึ่งล้านโอ้ยเท่าทุนละอ่าเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยพอเงินหมดมันถึงจะหยุดใช่ไหมบ่อนก็ได้เงินเออเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าคุณกำลังมือขึ้นล่ะเมื่อใดคุณถึงจะหยุดเล่นบ่อยครั้งที่คุณไม่ยอมหยุดเพราะว่าไม่มีเหตุผลให้ทำอย่างนั้นมือขึ้นใครก็ไม่อยากหยุดอะเนาะพอหยุดไม่ได้ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งดวงคุณเริ่มตกคุณเริ่มเสียและหลังจากนั้นคุณก็ต้องหยุดเล่นเองในที่สุดดังนั้น
อืม อืม
ถ้าการเพิ่มวงเงินพนันเวลาที่คุณกำลังเสียไม่ใช่คำตอบและการลดเงินลงเมื่อคุณกำลังเสียก็ไม่ใช่คำตอบอีกแล้วคุณควรจะทำอย่างไรนี่ผลการวิจัยบอกว่าเมื่อคุณกำลังเสีย คุณควรทำในสิ่งที่นักพนันเกลียดนักที่จะทำ นั่นคือหยุดเล่นในทันที เอาเพิ่งเสียทำไมจุดได้หยุดเล่นทำไมอ่ะเออใช่ไหมแต่เวลาที่คุณกำลังเล่นได้หรือกำลังขึ้นมือนะครับกำลังมือขึ้นเนี่ย
อืม
ก็การค่อยๆเพิ่มวงเงินพนันสูงขึ้นทีละน้อยจะเป็นกลวิธีที่ดี อืม ข้อเท็จจริงที่ควรทราบอีกประการหนึ่งคือทุกกลยุทธ์นะครับการพนันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความกลัว ทุกกลยุทธ์การพนัน
อืม
ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความกลัวเมื่อคุณลงมือทำด้วยความกลัวความเป็นเหตุเป็นผลย่อมหดหายไปนะครับการตัดสินใจของคุณจึงอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์เป็นหลัก ด้วยเหตุนี้เองจงมั่นใจได้เลยว่าคุณจะลงท้ายด้วยการเป็นฝ่ายขาดทุน อย่าลงมือทำด้วยความกลัวหากคุณจำเป็นต้องชนะให้ได้คุณก็จะเสีย
อืม
คุณต้องสนใจที่การพนันเท่านั้นไม่ใช่ผลลัพธ์ของมันถ้าคุณอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้ชนะนั่นหมายความว่าคุณกำลังกลัวที่จะต้องเสียวิธีที่ดีที่สุดคือคุณต้องไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาปนกัน นั่นคือคุณต้องไม่มีอารมณ์ที่อ่อนไหว ถ้าคุณพนันด้วยความคิดที่ว่าคุณจะเสียไม่ได้ คุณย่อมไม่สามารถกำจัดองค์ประกอบทางด้านอารมณ์ทิ้งไปจากกระบวนการตัดสินใจของคุณได้อืม ถ้าเล่นก็เล่นขำๆเหมือน แม่ลูกที่ซื้อเก้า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 หกอ่ะเล่นขำๆซื้อขำๆถือเสยอยากหัวนะครับผม
อืม
อ่ะยังจำได้ไหมถึงตอนที่คุณรู้สึก มั่นใจและมีสมาธิเต็มเปี่ยมในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณคงจำได้ว่าคุณไม่มีความกลัวอยู่เลยมันจึงเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์คุณแทบไม่รู้สึกตัวเลยเพราะคุณมุ่งมั่นแต่ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เท่านั้น อ่านี่แหละคือวิธีการที่จะช่วยให้คุณเอาชนะในการพนันและการดำเนินชีวิตได้นะครับก็คือ ต้องมีความ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วก็มีสมาธิใช่ไหม เวลาเราทำอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับมันน่ะ นั่นคือเราชนะความกลัวได้แล้ว นะครับนี่แหละคือวิธีการที่จะช่วยให้คุณเอาชนะในการพนันและการดำเนินชีวิต ดังที่มีคำกล่าวไว้ว่า คนที่ใส่ใจน้อยกว่าย่อมเป็นผู้ชนะดังนั้นถ้าคุณรู้สึกกลัว ให้รอจนกว่าคุณจะมั่นใจมากขึ้นก่อนที่จะลงมือทำนะครับถ้าคุณรู้สึกไม่อยากทำก็จงอย่าทำสิ่งนั้นมิฉะนั้นคุณจะพ่ายแพ้นะครับ
อืม
ตามที่เราได้เห็นแล้วกลวิธีที่เราใช้ในการพนันเกือบจะเหมือนกับชีวิตที่เราใช้จัดการกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตจริง ดังนั้นเพียงแค่คุณเปลี่ยนกลวิธีคุณก็สามารถมุ่งเน้นไปที่การพนันแทนการใช้อารมณ์ของคุณ และจะกลายเป็นผู้ชนะในเกือบทุกครั้ง เคล็ดลับหลักสำคัญคือต้องไม่มีความกลัว อืมไร้ซึ่งความกลัว ต้องมีความมั่นใจนะครับ ใช่ไหมต้องมีความมั่นใจในตัวเอง มีสมาธิกับสิ่งสิ่งนั้น อืม อย่าไปกลัว อืม การพนันเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมบอกว่ามันออกแบบมาเพื่อให้ อ่า เจ้าของชนะ เจ้ามือชนะ เพราะฉะนั้นครับ เลิกเล่นการพนันครับ เลิกซื้อหวยครับ เปลี่ยนมาเป็นเจ้ามือแทนนะครับ
เออ
<laughs> นะครับ มาทบทวนกลวิธีต่างๆนะครับ เมื่อทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี และคุณประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ควรทำคือการเพิ่มวงเงินพนันนะครับ สิ่งที่ควรทำคือการเพิ่มวงเงินพนัน แล้วค่อยๆเพิ่มความเสี่ยงของคุณทีละน้อย และขณะที่คุณกำลังไปได้สวย คุณต้องตัดสินใจว่าจะหยุดเล่นเมื่อใด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเลิกเล่น แต่เมื่อใดที่เหตุการณ์พลิกผัน จงหยุดเล่นและเริ่มตั้งหลักใหม่ ก็เหมือนธุรกิจนะ ถ้าเกิดธุรกิจไปได้สวยเราก็ค่อยๆลงทุนทีละน้อยทีละน้อยเข้าไปอะถูกปะ แต่เราถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปไม่ไหวแล้วให้ให้หยุดตัดออกแล้วก็มาตั้งหลักใหม่
อืม อือฮึ
แล้วก็ค่อยๆทำใหม่ใช่ไหมนึกออกปะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ก็ก็ใช้ได้เนาะต่อมาครับเขาบอกอย่าทำอะไรบนพื้นฐานของความกลัว
อืมอืมอืม
ความกลัวจะบดบังความคิดของคุณ และทำให้คุณเน้นที่ผลลัพธ์มากกว่า ถ้าคุณจำเป็นต้องชนะสถานเดียวล่ะ ถ้าคุณจำเป็นต้องชนะสถานเดียวละก็นะครับคุณก็จะพ่ายแพ้ถ้ารู้สึกว่าจะขอชนะอย่างเดียวเนี่ย คุณก็จะพ่ายแพ้นะครับผม เพราะว่าคุณสนใจอยู่แต่เงินเดิมพัน และไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ความจริงนะครับ และไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ความเป็นจริง จงทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความกลัว แล้วตั้งสติให้มั่นก่อนนะครับ แล้วตั้งสติให้มั่นก่อนตัดสินใจทำอะไรก็ตาม เพิ่นว่าเมื่อแล้วในบทที่สี่บทที่ยี่สิบสาม สิบนาทีนะครับ คุณผู้ฟังจุดจวดอืมสรุปจับใจความอ่านมาตั้งนานนี่เคล็ดลับของเขาอยู่ที่ไหนครับคุณอมรรัตน์
ความมั่นใจ
ความมั่นใจเนาะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
หนึ่งเลยคือเราต้องมีความมั่นใจเสร็จแล้วต้องมีชั้นเชิงนะ
อืม
อ่าพอเรามีความมั่นใจเราสามารถที่จะอ่านเกมแล้วก็ดูออกได้ว่าเนี่ยลำดับถึงตอนนี้ขั้นนี้แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมถ้าเริ่มถ้าเริ่มไม่ไหวก็ให้หยุดนะครับไม่ใช่ว่าจะไปต่อเพื่อถอนทุนมันก็ไม่ใช่
อืม
เออไม่งั้นมันก็จะจม
แล้วก็สมมุติว่าคือเราไปถึงในระดับหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มากแล้วแล้วเราคิดว่ามันจะได้ไปอีกเราจะได้ต่อมากขึ้นมากขึ้นนั่นน่ะอันตราย
อืม
คือเมื่อเราไปได้ในระดับสูงในระดับหนึ่งแล้วให้เราหยุดเพื่อที่จะดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าบางทีเรายิ่งสูงมันยิ่งตกลงมามันยิ่งเจ็บ อืม
อืม
นั่นแหละค่ะก็จะประมาณ
ก็หวังว่าผู้ฟังจะได้ประโยชน์อะไรไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ในบทที่ห้า ในส่วนที่ห้านะครับ คือเรื่องของทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ <laughs> โอ้โห จะรีบมาอ่านเลย นะครับ ขอบคุณคุณอมรรัตน์ครับที่แวะเข้ามานะครับ ครับผม สวัสดีครับ อ่านดี อ่านจัง อ่านให้ฟังเพลินๆ สนใจสนับสนุนรายการ เบอร์โทรอยู่ description ด้านล่างนะจ๊ะนะจ๊ะ